ในทุกขณะของชีวิต เราอยู่กับกายและใจของเราเสมอ แต่เรามักไม่รู้ตัวว่ามันเป็นอย่างไรในแต่ละขณะ เรามักจะมัวแต่คิดถึงเรื่องอดีต กังวลเรื่องอนาคต หรือปล่อยให้จิตหลงไหลไปกับความคิด ความรู้สึกที่ไม่รู้จบ แต่หัวใจของการเจริญสติ คือการรู้กายรู้ใจในปัจจุบันขณะ คือการมีความรู้สึกตัวอยู่กับสิ่งที่กำลังเป็น ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องห้าม เพียงรู้เฉยๆ รู้กายในชีวิตประจำวัน การรู้กายหมายถึงการมีสติระลึกรู้การเคลื่อนไหวของร่างกาย ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่งหรือนอน ก็รู้ว่ากายกำลังทำอะไรอยู่ เช่น เวลาตื่นขึ้นมา เดินไปล้างหน้า ลองรู้สึกว่าร่างกายกำลังเคลื่อนไหว เวลากินข้าว ลองรู้ว่ามือกำลังตักอาหาร ปากกำลังเคี้ยว เวลาขับรถ รู้ว่ามือจับพวงมาลัย เท้าเหยียบคันเร่ง เพียงแค่รู้กายว่ากำลังทำอะไรอยู่ โดยไม่ต้องคิดตามมากมาย นี่แหละคือการเจริญสติที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องเข้าวัด ไม่ต้องนั่งสมาธินานๆ แต่ให้เริ่มจากปัจจุบันขณะนี้ รู้กายให้ได้ในชีวิตจริงของเรา รู้ใจในชีวิตประจำวัน ส่วนรู้ใจหมายถึงการมีสติรู้เท่าทันสภาวะของใจ เช่น เวลามีความสุขก็รู้ว่าสุข เวลาหงุดหงิดก็รู้ว่าหงุดหงิด เวลาฟุ้งซ่านก็รู้ว่าฟุ้ง เวลาสงบก็รู้ว่าสงบ ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องผลักไส แค่รู้เท่าทันว่า ตอนนี้ใจเราเป็นอย่างไร เมื่อรู้ใจได้เช่นนี้ จิตจะเริ่มแยกออกจากอารมณ์ เห็นได้ว่าอารมณ์ทั้งหลายก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไปเอง ไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ วิธีฝึกง่ายๆในชีวิตประจำวัน หนึ่ง เริ่มจากการหายใจรู้ตัว ตอนเช้าก่อนเริ่มวันใหม่ ลองนั่งนิ่ง ๆ สักครู่ รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก ไม่ต้องเพ่ง แค่รู้ว่ากำลังหายใจ สอง ระลึกได้เมื่อเปลี่ยนอิริยาบถทุกครั้งที่เปลี่ยนท่าทาง เช่น ลุกจากเก้าอี้ เดินไปห้องน้ำ ให้รู้ว่ากำลังเปลี่ยนจากนั่งเป็นยืน จากยืนเป็นเดิน สาม รู้กายเวลาเคลื่อนไหว เวลาทำงานบ้าน กวาดบ้าน ล้างจาน ตัดต้นไม้ ให้รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของมือและเท้า แทนที่จะปล่อยให้จิตคิดฟุ้งไปเรื่องอื่น สี่ รู้ใจเวลาเกิดอารมณ์ ถ้ามีความโกรธ ความกังวล หรือความเศร้า อย่ารีบผลักไส แค่รู้ว่าโกรธกำลังเกิด ใจไม่สบายกำลังอยู่ แค่รู้เท่านั้น ใจก็จะค่อยๆคคลาย ห้า ก่อนนอนรู้ลมหายใจอีกครั้ง ปล่อยทุกสิ่งไว้ รู้แค่ลมหายใจเข้าออก ให้ใจสงบก่อนหลับ สิบเอ็ด ประโยชน์ของการรู้กายรู้ใจ เมื่อเราฝึกรู้กายรู้ใจได้บ่อยๆ ใจจะเริ่มตั้งมั่น และไม่ไหลไปตามอารมณ์ เราจะเห็นความจริงของชีวิตมากขึ้นว่า สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ หนึ่ง ใจจะไม่ว่าวุ่นง่าย สอง ไม่ตกอยู่ในอารมณ์โกรธหรือเศร้าได้นาน สาม มีความสุขสงบมากขึ้น แม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย สี่ และที่สำคัญจะรู้จักอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง การรู้กายรู้ใจจึงไม่ใช่เรื่องของพระหรือคนเข้าวัดเท่านั้น แต่เป็นธรรมะสำหรับคนทุกคน เป็นเครื่องมือให้เราอยู่กับความจริงอย่างอ่อนโยน และมีสติ